คุณฤทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ปะหลังจากที่เมื่อวานนี่ไปตัดกล้วยกับป้าดอกล่ามค่ะพี่น้องนาพี่สาวด้วยค่ะเนี่ย ก็ที่ปาดออกจากเครือก่อนค่ะ ปาดออกจากเครือก่อนว่าที่ฉาบก็ยังบ่ได้ฉาบค่ะพี่น้องยังบ่ว่าง ตัดกล้วยเสร็จก็จะไป ได้หญ้ามันค่ะค่าได้จาก4-5 ต้น ตัดแล้วก็จี้ใส่กระสอบไว้ค่ะพี่น้องแล้วก็ที่เชื่อมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งน้ำเด้อค่ะ เพราะว่าพี่สาวคือป้าดอกล่ามอะค่ะพี่น้องเป็นคน ตัดให้เมื่อวานเนี่ยค่ะ อยู่นาพี่สาวค่ะ เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะพี่น้องไม่ได้ซื้อหรอกนี่ก็ได้ นี่ค่ะ ไม่ได้ซื้อได้หา ได้เครือนี่ได้จากวี3 วีเนาะ4 วี5 วี 5 วีโอ้ตรงดีเนาะ ตรงดีอยู่ค่ะ โอเค ได้5 วีค่ะเครือเนี่ย ต่อไปเครือที่สอง หน่วยงามเนาะ หน่วยงามอยู่ค่ะพี่น้อง เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบบ้านๆเฮานี่แหละค่ะพี่น้องเนี่ยตายแล้ว กล้วยก็ไม่ได้ซื้อปลูกไว้ที่นาค่ะ
5 หวีเท่ากัน
5 หวีเท่ากัน คือจัง นี่ค่ะ นับเบิ่งได้จากหวี2 3โอ้แก่ด้วยค่ะพี่น้องไง อ่ะผลิตเอา จัดระเบียบก่อน นี่ค่ะ ส่วนพี่สาวด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ส่วนพี่สาวส่วนป้าดอกล่าม สวยงามเลยค่ะนี่ค่ะ ผลผลิต ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อเป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะพอมีพออยู่พอกินค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กล้วยไม่ได้ซื้อเลยค่ะไปเก็บมาจากนาค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะมาทำถ้าคุณโคมพันว่างโคมพันจะทำกล้วยฉาบ น้องแมวเหมียวมาตัวหนึ่ง ทำกล้วยฉาบแล้วก็ทำกล้วยเชื่อมค่ะขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ